เป็นการล้มไปชนกันระหว่างพี่ใหม่กับพี่โดมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่โดมตัวใหญ่มาก นะคะ สูงมาก คือในใจยังคิดเลยว่าถ้าล้มมาโดนเราคือ
ไปเลย
ภาวะกระดูกพรุนต้องถามหาหักแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอดีล้มไปโดนพี่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วล้มแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ พี่ใหม่ก็ตอนนั้นไม่ได้รันถู เพราะว่าเหมือนเจ็บไปเลย ก็เล่นจริงเลย
คอนเสิร์ตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ คอนเสิร์ตที่ผ่านมาก็สนุกสนานค่ะ และเหนื่อยมากๆนะคะ เพราะว่าก็นอกจากเล่นคอนเสิร์ตเราก็จะต้องเหนื่อยแล้ว เราก็จะต้องมาเจอกับ เอ่อ วัฒนธรรมของแกรมมี่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็น อาร์ เอส กับแกรมมี่เนี่ยจริงๆอ่ะเราเป็นเพื่อนศิลปินเดียวกันก็จริงแต่ว่าวัฒนวัฒนธรรมทางบริษัทเราบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องมา blend ตัวเองให้เข้ากันอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องใช้การปรับตัวด้วยไหนจะคอนเสิร์ตไหนจะต้องปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างเหนื่อยค่ะ อย่าว่าแต่ร้องเพลงค่ะประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยนะคะจะไม่ซ้ำค่ะอุ๊ยโดนไหมคะโดนลิขสิทธิ์ไหมคะ
ไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดคำได้อยู่
ไม่ อ๋อยังได้อยู่นะคะคือเมื่อก่อนเนี่ยอย่าว่าแต่แบบร้องเพลงร่วมกันเลยแค่ถ่ายรูปร่วมกันแล้วยืนติดกันก็ไม่ได้นักข่าวเนี่ยก็จะทราบดีว่าจะต้องมีใครสักคนมาคั่นเป็นคนกลางอะไรเงี้ยเราไม่สามารถจะยืนติดกันได้รักข้ามค่ายที่เป็นอะไรที่แบบว่า อืมจะต้องโดนผู้ใหญ่เรียกไปว่าแล้วว่าอีกว่าแล้วว่าอีกจนเลิกกันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็เป็นเรื่องใหญ่จริงๆแต่ว่าวันนี้ได้มาร้องเพลงแล้วก็ร้องเพลงกับพี่มอสซึ่งมันสลับคู่กันเลยอะไรเงี้ยปกติเราก็จะได้อยู่แต่กับสมชายเนาะคะอันนี้เราก็จะมาอยู่กับสายสายแบบหวานๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็รู้สึกระมุนดี
สมัยนั้นเรามีประสบการณ์รักข้ามค่ายเหมือนคู่พี่เจมส์ทาทาที่เขาประกาศบนคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
อยากเหมือนกันแต่ไม่มีโอกาสนะคะ
แต่คู่ของเรามีเขียนจดหมายนี่ครับ
อุ้ย
ค่ะ
เขียนจดหมายหาใครอ่ะ
อุ๊ย
ต้องต้องรุ่นนี้นะ
อืมเขียนไปแล้วเขาไม่รับรักอะค่ะ <laughs> ก็เคยเขียนจดหมายหาพี่เจเหมือนกันค่ะตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
จริงๆตอนนั้นเราเป็นเราเป็น เอฟ ซี หรือเป็นอะไรยังไง
ตอนนั้นนี่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยยังไม่ได้เข้าวงการค่ะก็ได้มีโอกาสไปดูคอนเสิร์ตพี่เจเพราะว่าเอ่อจัดที่กองบินสี่สิบเอ็ดที่เชียงใหม่
ตัวจริงอ่ะ
ตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณพ่อเป็นผู้การกองบินอยู่ค่ะก็เลยได้มีโอกาสได้เข้าไปดูแถวหน้าพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกแบบว่าโดนตกด้วยพี่เจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเขียนจดหมายไปหาในตอนนั้นน่ะนะคะ
แล้วพอมา
แต่จริงๆแล้วอะค่ะอ๋อเพราะอะไร
จะถามว่าพอมาเป็นนักร้องได้บอกพี่เจไหมคะว่าเราเคยแบบเป็นอย่างนี้มานะ
ได้ได้ได้ ได้เจอกันมา
มันเป็นเรื่องที่คาใจมาก ปลดล็อกทันที
เขียนเพลงเข้าเพลง
เข้าสองเพลงเลยเนี่ย
คือบอกว่าเคยเขียนจดหมายไปแล้วพี่เจไม่ตอบ
เออ
พี่เจบอกว่าเราไม่ได้ให้ซองเปล่าติดสแตมป์มาใช่ไหม
อ๋อต้องมีส่งกลับ
เออ
ต้องมีส่งกลับ
เอ
เออ
เนื้อหา
อ
ทำไม
เนื้อหาในจดหมายประมาณว่า
จดหมายประมาณว่าอะไรครับพี่
จำได้ไหม
นอกจากเนื้อหาแล้วเนี่ย สมัยก่อนเราจะต้องมีระบายสีใน
อ๋อ
ในตัวเขียน
อ่า
ใส่แป้งเอ่ยอะไรเอ่ย
สุธิรักสุธิรักตองห้า
เก่ามากไหม
สูตรสำเร็จฉ่ำ
หรือเปล่าเนี่ย
เออ
มาก
เออ มีแบบพ่นพ่นแบบน้ำหอมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มีแบบขีดค่าตรงด้วยสีในคำถามอะไรเงี้ย แต่คำถามไม่มีอะไรก็พี่เจชอบสีอะไรคะอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม
ส่งไปกี่ฉบับคะ
ค่ะ ส่งไปฉบับเดียวเขาไม่ตอบว่าไม่กล้าส่งไปอีกแล้วค่ะ
ไม่จริงพอได้มาเป็นนักร้องเราได้เจอพี่เจได้คุยได้เหมือนสารภาพ
แล้วได้บอกเขาไหม
ค่ะ จริงๆพี่เจเนี่ยอาจจะไม่ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าพี่เจก็คือแค่เป็นช่วงสั้นๆ แต่จริงๆที่ชอบมากๆเลยน่าจะเป็นพี่ใหม่กับพี่ตินา อันเนี้ยคือชอบแบบชอบเข้าเส้นโดยเฉพาะพี่ใหม่เนี่ยคือ เพลงนุกอาจจะร้องถูกๆผิดๆเข้าอาจจะผิด แต่ถ้าเป็นเพลงพี่ใหม่ขึ้นได้ทุกเพลงเป๊ะมาก
อ๋อก็คือแสดงว่าเพลงเพลงตัวเอง
รอบ run through ชนกัน run through พี่ใหม่ก็เลยไม่ได้ run through ก็ไปเล่นวันเสาร์เลย ซึ่งก็แบบทุกคนลุ้นมากว่าแบบพี่ใหม่จะจะจะขึ้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คนที่น่าสงสารที่สุดนอกจากพี่ใหม่แล้วก็คือพี่โดม คือหน้าเนี่ยถอดสีแบบยิ่งกว่าถอดหน้ากากอีก ถอดสี
โอเค
เขาเพลงเก่งจังอะ
<laughs> เขาเพลงเก่งไหมคะ เออ คือแบบหน้าจ่อยมาก เออ เป็น เป็นแฟนคลับ
เออ
เราก็เลือกอะค่ะ เลือกแต่คนหล่อ
แต่สิ่งที่พี่นุ๊กก็คือทุกอย่างพูดถึงก็คือหน้าเรา
ๆ ค่ะ
หน้าเราเด็กเด็กกล้องซูมไปก็คือ
ตั้งแต่ถอนสายบัวจนยันถอนืสายบัวเวอร์ชันล่าสุดเราก็เหมือน
อ ม
พูดจริงคือหน้าเรามีตีนกาไหมครับถามตรง
เดิม
ขอบพระคุณค่ะเออ
ๆถามตรงเรามีไหมเรามีคำว่าตีนตีนกามีริ้วรอยนะ
มีสิคะ ไม่กล้ายิ้มอยู่เนี่ยค่ะ
เพราะกล้องซูมไม่สามารถทำอะไรนุ๊กสุธิดาได้บนเวทีเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวต้องแบบ โอ้ย ไฟดีค่ะ แต่งหน้าดีช่างดีเออ
รู้สึกไงบางคนชมว่าหน้าเราเด็กลงเหมือนกลับย้อนกลับไปตอนถอดสายบัว
อาจจะไม่ใช่เรื่องของหน้าอย่างเดียว มัน มันเป็นเรื่องของ attitude มากกว่า นึกออกไหมคะ คือ คืออย่างด้วยสภาพหน้าตอนนั้น วันนั้น และ continue มาที่วันนี้ ก็ยังแย่อยู่ เพราะว่าไม่ได้นอนเลย มันเป็นสัปดาห์ที่โหดมากๆ ไม่ว่าจะในส่วนของคอนเสิร์ต หรือว่า part เรื่องของส่วนตัวเอง คือทำให้กลับไปป่วยเลยด้วยซ้ำอะค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เราพยายามรักษาในเรื่องของความ ความคิด attitude อะไรเงี้ยค่ะ การทำงานร่วมกันอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เรายังเบิกบาน รวมถึงมันไม่กี่ครั้งเลยที่ในชีวิตจะได้เจอกับ กับคนดูอะค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้รับคอนเสิร์ตกลางคืนด้วยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องแบบอัพพลังนิดหนึ่งอืม
อย่างคอนเสิร์ตมีศิลปินหลายคนบอกว่าต้องดูแลตัวเองแบบหน้าแบบจะต้องเป๊ะปังเพราะว่าหลายรุ่นเดียวกันเยอะอะไรเงี้ยอย่างเรามีก่อนจะเริ่มอะค่ะเราไปยังไงมาบ้าง
ค่ะ ตอนแรกก็มีไปเลเซอร์มา กะว่าสวยเต็มที่ ปรากฏว่าหลังจากนั้นพินาศหมดเลยค่ะ ก็คิวงานตีชนกันวุ่นวาย แต่ที่โหดที่สุดในชีวิตเลยก็คือตอนที่รันทรูกลับไปเนี่ยคือเหมือนเราเดินเข้าไปเนี่ยลมหายใจเฮือกสุดท้ายจะถึงบ้านแล้วอะจะถึงบ้านแล้วฉันจะนอนแล้วฉันจะพักผ่อนอะไรเงี้ยเท้าหงิกคือเป็นตะคริวเพราะด้วยความ
เออ
<laughs> คือเรากินยามะเร็งไทรอยด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไปกันพวกแคลเซียมไม่ให้เข้าร่าง ทีเนี้ยมันจะนอกจากภาวะกระดูกพรุนแล้วแคลเซียมมันจะเป็นเรื่องของภาวะตะคริวด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดินเท้าหงิกเข้าบ้านไปกะว่าฉันจะหลับละ กลับไปบ้านงูที่เลี้ยงไว้ มันไข่ค่ะ มันไข่ค่ะ
แล้วทำยังไง
เราก็ต้องนั่งคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยห้าฟองเนี่ยเหยียบแสน ถ้าเราปล่อยไว้คือมันตาย ระหว่างเงินกับความเหนื่อยเราจะเลือกอะไร
เออ
เราก็เลยรู้สึกว่าอีกเฮือกหนึ่ง <laughs> เรื่องเงินใช่ถูกต้องค่ะ
เรื่องเงิน
เราก็เลยต้องทำความสะอาดงู และนึกถึงสภาพเท้าหงิกอยู่ เท้ากำลังหงิกเป็นตะคริว มือก็ต้องเกร็งเพราะว่างูเนี่ยมันไม่ดุหรอกค่ะ ถ้ามันไม่ไข่ แต่พอมันไข่แล้ว มันดุมาก เพราะมันห่วงไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องไปจกไข่มันออกมา เพื่อทำความสะอาดรังงูทำทุกอย่างคือกลายเป็นว่าวันนั้นไม่ได้นอนค่ะ
เออ
วันจริงก็คือ
ยก
ป่วยไปเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกอย่างสำเร็จหมดไหมครับทั้งงูทั้งความตั้งใจของเรา
ดัง คอนเสิร์ต
ก็มันก็ค่อยๆทีละเปาะ คอนเสิร์ตพอซ้อมเสร็จปุ๊บ เหมือนจะดีขึ้นมาเจองู อ่ะแย่ลง พอทำงูเสร็จปุ๊บ ก็ป่วย พอป่วยเสร็จก็โทรหาเพื่อนพอดีเพื่อนจ่ายยา เพื่อนบอกกินอย่างนี้นะสูตรนี้สูตรนี้หายพอดีคอนเสิร์ตพอดี รับตังค์เสร็จกลับบ้าน
เอาโอเค
หายดีเลย
<laughs> มันสำคัญตรงนี้แหละค่ะหายเลย
เอออีกอย่างที่พี่นุชโพสต์ที่บอกว่าถ้าเขาถ้าอะไรนะถ้าเธอร้องเพลงนี้อยากฟังเธอร้องเพลงนี้แต่คนเลยหมายหมายถึงว่าปุ๊กกี้
เพื่อนเพื่อนหนึ่งคนที่ไม่
อ๋อ
อืม
ได้ขึ้น
ใช่ คือจริงๆมันก็เป็นปมในใจอย่างหนึ่งเนาะ ในในสมัยที่ ตอนที่เขามีปัญหาเนาะ มันก็มีส่วนหนึ่งแหละที่เราอ่ะก็ คือยังไงอ่ะ เราก็โกรธเพื่อนเรานะ เอาลึกๆอ่ะ ลึกๆเราก็โกรธนะ เพราะว่า
นุกมองกลาง
เราก็อยากจะให้เพื่อนเราอ่ะได้ในสิ่งที่ดี มีชีวิตที่ดีอะไรเงี้ย แต่พอเป็นแบบเนี้ยมันลึกๆมัน part นึงมันก็โกรธแหละ แต่พอเวลาหายโกรธแล้วอ่ะ เราก็รู้สึกว่าแบบ เราก็ ยังคิดถึงและรักเขาเสมออะ แต่ว่ามันก็เป็น part ที่บางทีเราพูดไม่ได้ เพราะว่า ด้วยความที่เราก็ มันมีหลายด้านที่เราพูดไปแล้วมัน มัน มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยกับสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ลึกๆอะเราก็รักเขา แต่เมื่อวันเวลามันผ่านไปเรื่องราวทุกอย่างอะ บางทีมัน มันเบาลงแล้วอะ มันก็ทำให้ยิ่งคิดถึงเขาว่าเวลาเนี้ยจริงๆแล้ว คนที่แบบหายไปจริงๆ แล้วมันควรที่จะอยู่บนเวทีนี้คือก็คือเขาอย่างเงี้ย
ด้วยกัน ยังนึกภาพไหมคะว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าเขาเป็นอิสรภาพอยู่ข้างนอกเราก็น่าจะได้ขึ้นมาร้องเพลงด้วยกัน
แน่นอนปุ๊กกี้ต้องเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอน เพราะว่าไม่มีเขาไม่ได้ เขาก็เป็นหนึ่งในตองอูเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้มีโอกาสไปเยี่ยมบ้างไหม
ก็ไม่สามารถทราบได้ ก็ตอนนี้พยายามจะถามก็เขาเขาบอกได้แต่คนที่เป็นญาติอะไรเงี้ยค่ะว่าอยู่ไหนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เป็นเป็นญาติกับเขาอาจจะลำบากนิดนึง
แสดงว่าไม่ได้ติดต่อกันนานมากๆแล้ว
จริงๆนานมากนะคะ
อย่างอย่างที่พี่นุ๊กบอกว่ามีปมในใจอันนี้เราได้เคยบอกกับเขาโดยตรงไหมครับว่าเรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เขาเลือกของเขาเอง
คือคือคือนุกอะอาจจะแบบเป็นนิสัยขี้ขี้โกรธเพื่อนไว้ก่อนอย่างสมมติว่าตัวอย่างเช่นเพื่อนที่แบบฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะสามวันแรกที่เพื่อนเสียเนี่ยคือโกรธเพื่อนนะด่าผีอะนั่งด่าผีนึกออกไหมเราเพิ่งจะมาร้องไห้หลังวันที่สามวันที่สี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่งจะมาร้องไห้ว่าเพื่อนเสียอะไรเงี้ยแต่ว่าสามวันแรกเราจะรู้สึกว่ายูมีปัญหาอะไรทำไมไม่มาบอกเราทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันเป็น nature ของเราเหมือนกันแหละแบบเวลาที่เพื่อนเรามีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกโกรธเพื่อนแหละว่าแบบทำไมทำอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันเพื่อนอ่ะคนเรามันก็ต้องรักอ่ะแล้วเขานุ้งบอกเลยว่าปุ๊กกี้เป็นเพื่อนที่ดีมากนะคะใน อาร์ เอส คือแบบเป็นหนึ่งในไม่กี่คนน่ะที่แบบเรื่องน้อยไม่มีปัญหาจุกจิกปวดหัวแบบที่ผู้หญิงเขาเขาเป็นการขี้อิจฉาใส่ชุดอะไรแต่งหน้ายังไงอย่างเงี้ยปุ๊กกี้คือไม่มีอย่างเงี้ยคือไม่มีเลยปุ๊กกี้กับเดบบี้นี่คือโอ้ยศูนย์อะค่าเป็นติดลบอะไม่มีอยู่ด้วยแล้วแบบคือสุดๆของความสบายใจคือไม่ได้หมายความว่าคนอื่นไม่เป็นนะแต่ว่าเราทำงานกับสองคนนี้เยอะเราจะรู้สึกว่าสบายใจมากๆที่ได้อยู่กับสองคนนี้เงี้ย
คือถ้าตัดเรื่องที่เขาทำผิดไปเขาคือเพื่อน
ที่ดีที่สุดและไม่ใช่กับเรานะคะคือเขาดีกับทุกคนเขาเขาเป็นอาจจะมีโลกส่วนตัวที่สูงมากๆแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือเขาเขาไม่มีปัญหากับใครในไอซ์คือเขาไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
หวังไหมคะว่าวันหนึ่งเขาจะได้กลับมาขึ้นเวทีเรา
ในยุคเก้าศูนย์เหมือนเรา
นุว่าซูนเร็วๆนี้แหละเขาต้องอย่างน้อยเขาได้รับเมสเสจแล้วก็หวังว่าเขาจะมีกำลังใจ
อืม